เอ้า เหมือนมันไม่มีอ๋อเนี่ยแหละอันนั้นเขาจะเหยียบ
เออ
อันนี้ มันไปถึงวัดไหม ประปาเนี้ย
กระสายเดียวกัน
อ๋อ แตก
แต่
นู่นมันไหลไม่รู้แตกตั้งแต่เมื่อไหร่
ช่วง นี่แต่ตั้งเมื่อคืนนี่แล้วผมว่า
โอ้โห อะไรไม่มีหน่วยงานไหนมาดูเนาะ เออ ไป
โอ้ยมันเลี้ยวจ้อโพด
รถ10 ล้อเมื่อวาน โอ้โห หักหมดเลยอะ่ะ เดี๋ยว นี่นะอ๋อแสดงว่ารถ10 ล้อหนุนเขาเอาดินไปถมข้างหน้า
เออ เออ
โอ้ ก็เมื่อวานยังดีๆเลย ตายแล้ว เดี๋ยวให้ทางหน่วย ให้เขามารับผิดชอบให้จัดการนั่นละ
ถูกละ
เพราะว่าเขาชน โอ้ทำไมทำงี้เนาะบาปกรรม จะดูว่าจะมาติดต่อหรือเปล่า เนี่ยคงบรรทุกดินไป ไว้ข้าง ตรงฝั่งทางนู้นอ่ะ ตายตายตาย งานนี้ เละตุ้มเป๊ะเลย